พอพ้นระยะผ่อนผันไปแล้วนะครับ
ครับ
ปรากฏว่ากรมธรรม์มีมูลค่าเงินสดมากพอ
อ่า
แต่ว่าผู้ประกันไม่ได้ชำระ
ครับ
นะครับกรมธรรม์ก็เริ่มมีการทำการกู้อัตโนมัติเพื่อจ่ายเบี้ยประกันที่ยังไม่ชำระ
อ่านี่แหละใช่เพื่อจ่ายมาให้ อืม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 
คำถามก็คือว่าเอ๊ะ เวลากรมธรรม์ทำการกู้อัตโนมัติเนี่ยก็จะมีคำถามของลูกค้าหลายคนถามนะ
ครับผม
เวลากรมธรรม์กู้เนี่ยเขาจะกู้แล้วนับวันกู้ตั้งแต่วันไหน ถ้าผมว่าดีลอยู่ที่1สิงหาคม แล้วผ่อนผัน31วัน แล้วถัดไปอีก15วัน45วันเริ่มทำการกู้เขาจะนับวันกู้จากวันไหน
งั้นเอกตอบเลยครับว่าเริ่มวันที่หนึ่ง
เพราะ
เริ่มวันที่หนึ่ง ของเดือนกันยาเลย
อ๋อ1ของกันยายน
ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าระยะเวลาของการคุ้มครองมันก็มากกว่า315วันสิสัญญาปีนึงเพราะว่าถ้ากู้1กันยาก็แสดงว่าแล้วสิงหาถึงเนี่ยมันก็เป็นช่วงว่างสิ <laughs> จริงไหมจริงไหม
<laughs> อ่าจริงจริงจริง
มันก็เกิด การช่องว่างของเงินที่จะเข้าสู่ระบบสิ
ดังนั้นแสดงว่าอีกขอตอบใหม่ ก็ต้องเริ่มกู้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะฮะ
ก็จะต้องทำเรื่องกู้ตั้งแต่วันที่1
1 สิงหาเลย
ใช่วันครบกำหนดดิวไง
อืมโอเคอ่าใช่ใช่ถ้าเกิดคิดใหม่คิดใหม่ครับเพื่อนๆ
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องใช่
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิบายคุณลูกค้าว่าเวลาระบบทำกระบวนทำการกู้อัตโนมัติเนี่ยครับเพื่อทำการจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยก็จะกู้จากวันครบรอบกำหนดนะ
อ่า อ๋อโอเค ครับครับ อืม อืมใช่
ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นทำการกู้หลังจากนั้นผ่านไปนะโดยระบบนี้อาจจะเป็น31วันบวก15เป็น45วันก็ตาม
อืม ช่วงแรกมองว่าให้เครดิตคุณแล้ว30วัน
31วัน
31 วันเพื่อรอให้มีการชำระเบี้ยเข้ามาแต่ว่าไม่มี
ครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ชำระแล้วมูลค่าเงินสดมากพอ
ไม่ได้ชำระ มากเพียงพอที่จะให้ระบบกู้ได้
ระบบก็จะทำกระบวนการกู้อัตโนมัติหลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทตั้งระบบอย่างไร
อืม อย่างไร
แต่ว่าวันที่ทำการกู้เนี่ยก็จะต้องกู้ย้อนมาจากวันที่ 1 ถูกต้องนับจาก
ระบบจะ backdate กลับมาวันที่1 สิงหาเลย
วันที่คิดอัตราดอกเบี้ยจะคิดจากวันที่ 1สิงหาเพราะฉะนั้นสมมติว่าบางคนมาจ่ายคืนประมาณ15กันยา
ถูกต้องเบี้ยอืม อืม
แล้วอาจจะบ่นว่าทำไมถึงมีภาระดอกเบี้ย
อืม
พอดีเพิ่งนึกได้แล้วก็ลืม นะครับแล้วบริษัททำการกู้ไปเอ้าจริงๆเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยแค่ไม่กี่วันสิทำไม
อืมอืม แล้วทำไมเอว
จ่ายดอกเบี้ยตั้งแต่วันนี้ในมุมของสัญญาของประกันชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีเรื่องของการคำนวณผลตอบแทนของแบบประกันที่จะต้องคืนให้กับผู้ประกันตามสัญญา
ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องครับ
ต้องมองอย่างนี้สิครับสมมติวันนี้เราลงเงินเข้ามาแล้วระยะเวลาของการเราเติมเงินเนี่ยมันเท่ากันแล้วเราก็เติมเงินช้า
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องของผลประโยชน์ตามแบบที่ต้องจ่ายให้ผู้ประกันเนี่ยยังคงต้องจ่ายตามแบบเลยนะ
ผู้ผลประโยชน์ จ่ายเต็มเลย
จ่ายตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในสัญญาแต่เงินรับไม่เข้ามาเท่าไม่เข้ามา
ใช่ อ่า อ่าเข้ามาไม่ครบอ่าอ่า
อย่างเนี้ย ในฝั่งของผู้รับประกันจะบริหารอย่างไร
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมองภาพว่าถ้าเรามองภาพของการตกลงข้อตกลงว่าเราจะจ่ายอย่างนี้นะเงื่อนไขเป็นอย่างนี้เงินก็ต้องเข้ามาอย่างนี้
อืม อืม
ถูกต้องไหม
มันเหมือนเป็นสัญญาต่างตอบแทนเหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่มันจริงๆสัญญาประกันชีวิตมันเป็นสัญญาต่างตอบแทนอยู่แล้ว
อ่า
นะครับเป็นสัญญาต่างตอบแทนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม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 ใช่ครับเพื่อนๆพอมองเห็นภาพใช่ไหมฮะนะพอมองเห็นภาพขึ้นนะพอเราพี่จิมอธิบายอย่างนี้ครับก็คือครับว่าจริงๆเอาจริงๆนะถ้าเกิดโดยภาพรวมเนี่ยมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะในมุมของเอกคือหนึ่งแล้วเนี่ยระยะเวลาในการผ่อนผันที่บริษัทให้เครดิตคุณเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
เปรียบเสมือนหนึ่งก็คล้ายๆกับว่าโอเคแหละจำเป็นต้องจ่ายแล้วนะแต่ว่าบริษัทก็ยังเครดิตให้เครดิตคุณ30วันที่จะ
อืม
รอจ่ายแต่ว่ากรมธรรม์ฉบับนั้นก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่นั่นเอง
ใช่ใช่
แต่ข้อดี step ต่อไปคือถ้าหากว่าคนที่เห็นถึงความสำคัญของประกันชีวิตนะครับแล้วก็มีมูลค่าเขาเรียกว่ามีมูลค่าที่จะมีการกู้อัตโนมัติเนี่ยระบบก็ยังไปกู้ให้กับคุณเพื่อที่จะมาจ่ายเพื่อที่จะให้สัญญาตัวนั้นนะครับมีผล
ครับ
active มีผลบังคับอยู่นั่นเอง
ใช่
นะครับแต่ว่ามันเป็นข้อเงื่อนไขตรงที่พี่จิมอธิบายเมื่อสักครู่ครับว่า
ครับ
ก็ในเมื่อระบบมีการกู้คำว่ากู้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่า
<laughs>
กู้เนี่ยมันจะต้องเสียดอกเบี้ยนะ
อ่ามี
ไม่มีกู้ที่ไหนก็คงไม่เสียดอกเบี้ยนะครับแต่กระซิบบอกว่าดอกเบี้ยน้อยมาก
ครับ คือก็ต้องมีค่าจ่ายของเงินที่เอามาใช้อะนะครับที่เราต้องจ่ายออกเป็นนะครับ
ถูกต้อง นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยก็คือคำถามก็คือว่าดอกเบี้ยมันคิดจากไหนคิดจำนวนวันเท่าไหร่ก็เพื่อนๆเรามองภาพง่ายๆครับผมว่าให้เครดิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับจริงๆเนี่ยระบบมีการรอเพื่อเอาเบี้ยประกันมาชำระตั้งแต่วันที่1ที่ระบบต้องรอจ่ายเข้ามาเลยเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ระบบก็มีการ backdate ย้อนกลับไปนะครับมีการคิดจำนวนวันตั้งแต่วันที่1สิงหาเลยตามตัวอย่างที่เรายกกันไปเมื่อกี้
ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มองเห็นความสำคัญของกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ถืออยู่นะครับไม่มีใครหรอกครับที่อยากที่จะไม่จ่ายนอกจากอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจริงๆบริษัทก็ยังให้เครดิตอีก30วันนั่นเอง
อืม ครับ ครับ
นะครับพี่จิม
อืม
เมื่อสักครู่พี่จิมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสัญญาหลักที่เป็นการต้องจ่ายเป็นสัญญาหลักนะครับ
ครับ
ที่เราแบ่งออกเป็นสัญญาที่อยู่ตลอดระยะเวลาในเรื่องของการทรงชีพที่ยังมีอยู่
ครับ
นะครับไปถึงการสิ้นสุดเขาเรียกว่าการมร
ครับ
ณะอย่างนี้แล้วต้องจ่ายอย่างไร
เหตุจากมรณะ นะครับนะก็เมื่อสักครู่ที่บอกว่า
นะครับ ครับ
วันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของผู้รับประกันเนี่ยนะครับก็ต้องได้ข้อมูลที่มากพอเพื่อจะได้พิจารณาว่าเขาสามารถรับความเสี่ยงเอาประกันชีวิตของผู้ประกันได้หรือไม่
ครับ อืม